やめてください。
นอนเคียวโกะเหมือนเดิม
ฮ่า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 
Hey hey.
ฮ่า ในตอนนั้นฉันก็ได้กดเข้าในร้านค้าไปเลย เออก็ในขณะนั้นฉันก็ได้กดอันนี้ไปแล้ว กระดุมสีแดงในขณะนั้นฉันก็จะกดไปเลยเก้าสิบเก้าบาท ได้กระดุมแดงประมาณร้อย ร้อยแปดสิบห้า ของผมกว่าจะมีแดก ไปดู TikTok คนอื่นมาแบบโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแบบ ฮะ What the fuck ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยร้อยสิบบาทเหรอมึงบ้าไปแล้วแล้วนี่มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบห้าอ๋อมันถูกจังวะแล้วกูจะใช้อะไรถือชิบหายแล้วเฮียอุตส่าห์เตรียมมันตั้งนานลองไปเปิดดูราคานี้ครับขึ้นมาปั๊บกูตกใจเลยร้อยสิบมาซื้อนี้เลยแล้วกันในขณะนั้นฉันก็กดซื้อไปเลย let's go ไปเลย เยี่ย ขึ้นมาว่าเอ้ยขึ้นด้วยโอ้ ขึ้นแล้วมาในบัญชีของฉัน ภาพไปเป็นร้อย ยี่สิบสี่บาท เอ้ยก็เป็นสามร้อยยี่สิบสี่โอ้โห จะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ไอ้ตังพวกนี้ที่เราจะไปใช้กันหรือไปซื้อกันนะโอ้โห มีแต่ละอันเยอะมากๆเลยเราจะซื้อนี้ก่อนเลยนี่ ซื้อมาท่าไปเลย เออ ฉันรู้สึกเริ่มมีตังแดกแล้วปกติไม่มีเหี้ยอะไรแดกเลย ฉันต้องซื้ออะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วอะไรเนี่ย ท่าพุ เอาไปเลย ท่ายิงพุ เออ ซื้อวิธีนึง โอ้โหเหี้ยลงเหลือหกสิบแปดบาท แค่นี้แหละจบ นานๆทีได้ใช้ครั้งหนึ่ง ฉันได้เห็น เมื่อกี้คืออะไรกัน ฉันกว่าจะมีแดก กว่าจะมีเงิน มันยากมากฉันเห็นคนอื่นอ่ะโอ้โหแม่งเติมเมามันเลยเฮียแบบเติมแบบ แม่งหมดตูดไปเลยเฮียคือแบบ แม่งมึงจะรวยอะไรขนาดนั้นวะไอ้เฮีย skin นี้น่ารักมากผมอยากได้มานานแล้วผมรู้สึกขาดชีวิตจะตาย เหมือนเมา เลยไม่ใช่ไหนดูหน่อยสิพุ่งยังไง โอ้โห สุดยอดมากของดี ของดีจริงๆเมื่อเราซื้ออันนี้มาแล้วทั้งสองอย่างมันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะเนี่ยว้าวของดีจริง โอ้โหเกมเข้ามาแล้ว อือหือค้างเลย ว้าวไหนดูซิแต่ละคนมีใครบ้างเอาใครเนี่ย โอ้โห นั่นอะไรเนี่ยฉันไม่มีไอ้นั่นเลยเหรอเนี่ย เย็ดแค่มีคนเล่นตัวนี้แล้วนักเขียนนิยาย กว่าจะเห็นแล้วก็ ท่านี้กว่าจะมีแดกด้วย <laughs> โอ้ยรู้สึกดีใจมากที่ที่ซื้อมาฉันไม่รู้ใช้ได้คุ้มหรือเปล่าหรือจะใช้สกีมาท่าเหมือนเดิม หยิบน้องเกชามก่อน อ่า เผื่อไม่มีน้องน้องเหงา หยิบไปเลย let's go อือหือ โอ้มีเซอร์ใหม่ด้วยเนี่ย smiley face ร้องไห้ ไม่ต้องร้องไห้หรอกหาใหม่ได้ ก็ไอ้เฮียแล้วไม่ใช่จู่ๆก็เล่นมุกอะไรได้เปื่อยวะเนี่ย มาแล้วโอ้ my god โบสถ์สีศาสตร์ เชี่ยเอ้ย แม่งแต่ละแมปมาได้ดีมากเลยนะรอบนี้เจอใคร ฆาตกรไหนขอแอบก่อนอย่างแรก มันอาจจะใช้กล้องตอนหน้าผมก็ได้นะ ห้องนี้ไม่มีใต้ดิน รู้ละทำยังไงดีนี่ไงจุดพลุไปเลยพี่น้อง เออ เสียงดังมากๆไอ้เชี่ยเอ้ย รอบนี้เจอน้องงู ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะปกติไม่เคยเห็นน้องงูเลยนะนี่จุดพลุไปเลย เออ เออ เอาต่อ เออ โอ้เดินเดินอ๋อเดินใช้ท่าทางนี้ได้ด้วยอ๋อเสร็จสิครับรอเลยพี่น้อง วันนี้เราจะมาติดเล่นนะติดเล่นมากๆเลย ผมกลัวไอ้คนที่เล่นเซิร์นเนี่ยจะอาจจะด่า ในใจก็ได้นะครับ ในขณะนั้นฉันก็ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ลืมไปมันมีนี่ ชิบหายแล้ว นี่ไงเหี้ย บนตีนต่อหน้าไง นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วพี่น้อง ฉันเกือบแล้วโอ้ยมาดิ โอ้ยเกือบไอ้เชี่ยแล้วกูจะช่วยยังไงเนี่ย มึงเอาสองตัวมาดักขนาดนี้ ก็ได้ ไม่โดนเฉยเลย ไม่โดนได้ไงวะเย็ดเข้ นายไม่เป็นไรนะสไมลี่ใช่ไหมมันชื่อสไมลี่ใช่ไหมสไมลี่ ไม่เป็นไรนะโอ้โหสไมลี่หัวทิ่มแล้ว เฮ้ยให้คาร์บอยไปช่วยก่อนนะ คาร์บอย ช่วยช่วยฮีนก่อนอะโหมันดูยืนมันยืนสองตัวดักเลย จะให้ทำยังไงอะ โอ้โห เออให้คาวบอยไปช่วยก่อนเลยดีกว่า นะครับเพราะว่าเราก็เลื่อนเหลือ ครึ่งเหมือนจะตายแล้วครับ เมื่อกี้มันตีไม่โดนด้วย โหมันไล่ตียันนี่เลยเนี่ย ไม่เป็นไรนะคาวบอย ไปเลยเควินเควินไปเลยไปเลย ขอบคุณโอเคขอบคุณพอดีเลย อ้าวเชี่ยเควินหัวทิ่มไปแล้ว mechanic หัวทิ่มแล้วไอ้สัสเอ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย คือมันต้องล้างหมดเอาเฮียหัวทิ่มไปแล้ว ไหนดูซิ จะเอายังไงโอ้เฮียมันชั้นใต้ดินวะ สัตว์เอ้ยชั้นใต้ดิน เฮ้ย เฮ้ยไม่ทัน กูแล้วไม่ไม่มีเฮียกูจะได้ดักรอไว้ก่อน อ้าวมันกำกัดผมว่ะ ชิ้นนี้แม่ง มันวางวงเลยว่ะ เชี่ยไปแล้วว่ะ ไหนอะ ไหนตัวไหนที่มัน ต้องการฉันวะ ไหนวะ ฮะ โอ้ยเฮียด้านหลังอีเวน แม่งล่าเลยวะอีนี่ ใช้เวทมนต์ชำระ ชำระล้าง ข้ารับใช้ เออฉันกำลังชำระล้างก่อนตอนนี้ โอ้ยเชี่ยโดนทั้งหมดเลยวะเออสำเร็จ สักทีเลยนะครับเนี่ยเชี่ยตอนนี้ปั่นไฟกันดีกว่า เชี่ยโมแต่วิ่งแบบไปหามันก็มันก็ไม่ดีนะ ยังแม่งก็วางอีก ยิ่งกลัวอยู่อีกฉันมีปืนอยู่แต่ฉันไม่ได้หยิบไปยิงเลยนะ รู้สึกเสียใจมาก นี่ไงเฮียกูใช้ท่านี้ต่อสิรออะไรอะ เพิ่งได้มาต้องใช้ ฉันต้องหายาสักหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าถ้าผมไม่หายาเนี่ยมันจะไอ้นี่ไงวางวงขึ้นมาหลังจากนั้นเราก็โดนตีแบบนิ่งไปเลยประมาณนั้น นิ่งไปเลยอ่ะ นะครับโอ้โหได้อะไรมา ได้หุ่นมานะครับ ได้ที่บังคับ นะครับส่วนตรงนั้นน่าจะเป็นที่วางนะฮะ ตรงนั้นไม่มีใครอยู่ด้วยนะครับ มันไม่มีใครวาง อ๋อนี่ไงเจอกันแล้วสองคน เฉยคาร์บอย คาร์บอยหัวทิ่มไปแล้วพี่น้อง เหลือแค่สองเครื่อง เราต้องรอดให้ได้นะเว้ย ถ้าเรารอดไม่ได้ก็คือการ หรือจะมีคลิปต่อวะ แบบถ้ามีเกมเดียวปกติก็มีเกมเดียวแล้วก็ได้แค่นั้นเอง เชี่ยมันมีตรงนั้นอะให้ทำยังไงดีอะ สองตัว สองตัวเลยครับพี่น้อง ทำยังไงวะ โอ้ย เดี๋ยวมันเอาแม่งูมาวางอีกเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยหมากระตุดช่วยด้วยหมากระตุด โอ้ไม่ ไอ้มาเวนปล่อยปล่อยอย่ากัดขาน้องมาท่านะ นั่นไงว่าแล้วเห็นอะไรข้างๆกูเนี่ย ไม่มาอย่างดีเลย ไหนตัวจริงวะ แป๊บนึงมานึง หมาแม่งกัดขาอยู่ ปล่อยนะเว้ย โอ้โหกูเจอมาแล้ว ฉันไม่ยอมตายหรอก ตัวแบบนี้ แม่งตามล่าเขาไป โอ้โห มึงยังเอาหมามาอีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร มามึงจะตามมาทำไม ไอ้มาเวน ฉันรอดแล้วแต่ฉันยังไม่รอดด้วยกระทะ ข้างหลังกู ข้างหลังกูข้างหลังกูไอ้ชี้มึงมาอย่างเกม horror เลยชิบหาย นี่ไงโอ้ กูเนี่ย กูเนี่ยนี่ไงแล้วล้มเลย แม่งมีการชุบอีกอันนึงอีกโอ้โห ยืนตรงข้างๆเลยว่ะ นายหนีไปเลยนายไม่ต้อง มันนายไม่ต้องเกรงใจฉันหรอก ฉันจะอยู่ที่นี่ไปฉันจะยอมเสียสละที่นี่โอ้โหแม่งยืนรอดักเลย ไอ้เหี้ยต้องชำระยังไงวะเนี่ย แม่งยากมากอะ ยอมแพ้วะฉันยังฉันยังไม่ได้ตัดสินใจเลยนะ ฉันอะ อย่าไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย ถ้ามันมีแบบนี้ ฉันต้องดี หมาอีกแล้วหมาอีกแล้วไอ้เหี้ย หมาอีกแล้ว แม่งกัดขากูอีกแล้วไอ้หมาเวน แค่ไอ้ตัวนั้นแม่งก็ โอ้ย ไอ้เชี่ยเฮ้ยหมาแม่งกวนตีน กวนตีนกู เออตาย ลาก่อนเพื่อน ลาก่อนสไมลี่ เออ ฉันคิดผิดฉันคิดว่าฉันรอดแล้วแม่งก็ไม่จับไอ้นั่นอยู่ดีฉันรอนายอยู่นะ ถ้านายรอดจากที่นี่ได้มันคือความที่รู้สึกดีเลยนะ นายต้องต้องผ่านจากไม่ ไม่จริงนะ ฉันต้องยอมแพ้แล้วเหรอ ได้ยอมแพ้ก็ได้โอ้โจ แต่ก็ดีนะได้คลิปแล้วถึงแม้มันแพ้หรือชนะก็ช่างแม่งเพราะว่าขอให้ได้คลิปอะไรแบบนี้ก็พอนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องปิดคลิปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน